สวัสดีค่ะ กักตัวอยู่บ้านจะครบ สิบสี่ วันแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน เหมือนปลาคาร์ฟนี่แหละ กินแล้วก็ว่าย ว่ายแล้วก็กิน ตอนแรกว่าจะไปปั่นจักรยานนะคะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว
I dare you to fix me.
ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ
Crossing the line again, falling on my knees.
ดูปลาดีกว่า
No stranger to pain, never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
อืม อันนี้ปลาคาร์ฟตัวเล็ก
There's no air left to breathe.
นี่ปลาเอาไปไหนแล้ว
I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to find, I know it's just so hard to let it go.
หน้าฝนกำลังดกมากเลย
Shine a light I can see.
งามด้วยแต่ไม่รู้ว่าปลูกองุ่นไว้จะได้กินไหม
Something I can't forget.
นี่นะคะต้นองุ่น
My heart won't let it rest, but you
อ้าวมี ตำลึงด้วย
keep on forgiving.
เก็บตำลึงไปทำต้มจืดแล้วกัน นี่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 ยอดตำลึง
Admit that I'm afraid. If I let go of this rage,
อ๋อ ได้สักกี่ กิ่งต้องเอาตำลึงออก
am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest,
อ่ะ ช่วงนี้ก็กินผักข้างบ้านไปละก่อนแล้วกันนะคะ
but you keep on forgiving.
ผักสวนครัว
Oh,
รั้วกินได้
admit that I'm afraid.
มีตำลึงขึ้นข้างบ้านด้วย
If I let go of this rage, am I Complicitly betraying
ไม่ค่อยได้เดินออกมาข้างบ้านเท่าไหร่นะคะ
my heart,
เพราะว่า ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
my love,
แต่ช่วงนี้จะอยู่บ้านทุกวันเลยค่ะ
my life,
โอ้โห
the price.
ดูนะดูนี่นี่ถุงโอ้ถุงตำลึงเลยค่ะ
It's hard
โอ้
to fight, to fight,
เก็บเลย อืม
to fight.
งามมากเลยช่วงนี้หน้าฝน ช่วงนี้หน้าฝนก็เก็บตำลึงข้างบ้านแล้วกัน ไม่ค่อยได้ลงเดินมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านก็จะมี ข้างบ้านก็จะมีน้ำตก เลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย เดี๋ยวจะพาข้ามไปดู อืม อ้าว อืม อันนี้บ่อน้ำตกก็มีปลาคาร์ฟตัวเล็กๆ ไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่ออกมาแล้ว มาแล้ว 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 อ่าเดี๋ยวพาเลาะต่อ มีกระทกลกด้วย อันนี้ดอกดอกดอกของกระทกลกนะคะ กระทกลกหรือเปล่า น่าจะใช่ นี่คือดอกของกระทกลก แล้วก็นี่ลูกมัน ใช่ลูกกระทกลกไหมอ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่ข้างบ้านนะคะ ดอกสวยด้วย
There's no air left to lose.
น่ะ มันขึ้นมารกมาก เลย
Shine a light I can see.
ข้าง บ้าน ต้นอะไรเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่เนี่ยกระทกรกแน่นอน คิดว่านะคะกำลังออกดอก เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ดอกมัน นี่
I dare you to fix me.
เห็นไหมดอกสวยมากเลย อ่ะ วันนี้ ก็
Crossing the line again,
เป็นคลิปพาชมสวนไปก็แล้วกัน
falling on my
เพราะว่าฝนตกวันนี้ไปปั่นจักรยานไม่ได้ค่ะ นี่ต้นอะไร อันนี้ต้นมะเขือนะคะ
No stranger to pain,
แต่ว่าไม่มีลูก
never ending.
อ๋อ นี่ไงลูกมัน แต่ไม่มีคนเก็บกินหรอกค่ะ
It's
เพราะว่าปลูกเฉยๆ อันนี้ต้นมะกรูด
One thing I can't
เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าข้างบ้านมีต้นมะกรูด ด้วย
My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
ตะไคร้ก็มีค่ะ ตะไคร้ นี่ แต่ไม่เคยลงมาเต็ดกินเลยจะทำ
Admit that I'm afraid if I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
ต้มยำทีก็ไปซื้อเครื่อง เนี่ ยต้นตะไคร้ เดี๋ยววันนี้จะถอนต้นกระทกรกทิ้งนะคะ ถอนต้นกระทกรกทิ้ง
There's no air left to lose.
มันรกมากเลย เพราะว่า มันขึ้นเห็นไหมมันขึ้นรกมากเลย เดี๋ยวจะถอนทิ้ง
Vultures are circling me.
ให้หมดเลย กิ่งต้นองุ่นมันก็พันขึ้นไปแบบ นี้
I need to fight, I know
ต้น มะม่วง ต้นมะม่วง
it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
ดึงหญ้าทิ้งหมดแล้ว เนี่ย
Thing I can't
แต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวค่อยทำ ต่อค่ะ
my heart won't let it rest,
เนี่ย
but you keep on forgiving.
ดึงทิ้งหมดละ ฝน ตอนนี้ฝนลงเม็ดฝนตก ทำอะไรไม่ได้แล้ว
Admit that I'm afraid.
อุ๊ยอุ้ย
If I let go of this rage,
ต้องหาไม้มาค้ำ ไว้มัน นี่
am I
มะเขือ
complicitly betrayed?
กินได้หรือเปล่า
Something I can't forget.
เดี๋ยว นะดู
My heart won't let it rest, but you
ไม่ได้มาดู เลย
keep on forgiving.
ดึงดีกว่า
Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I
อันนี้น่าจะเป็นต้นลำไยนะ
complicitly betraying my heart, my love, my life, the price? It's hard to find,
เมื่อกี้รกใช่ไหมคะ ตอนนี้ดึงหญ้าทิ้งหมดแล้วก็จะเหลือต้น
to find
มะเขือ
goodbye.
ยาว มะเขือยาวนะคะ แล้วก็ต้นมะกรูด ช่วงนี้หน้าฝนใบงามมากเลย นี่มะกรูดนะคะ แล้วก็อันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็ต้มยำหนึ่งหม้อ